ณดินแดนลึกลับที่ชื่อว่าถุงอัณฑะมีสเปิร์มนับล้าน รอวันแข่งขันครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต การวิ่งสู่เป้าหมาย เส้นชัยคือรังไข่ ท่ามกลางสเปิร์มทั้งหลาย มีตัวหนึ่งหน้าตาแปลกๆ เพราะมีจมูกยาว ทุกตัวเรียกมันว่าสเปิร์มพีนอคกิโอ แรกๆไอพีนอคกิโอชอบเล่าเรื่องเว่อร์ๆ เช่น กูเคยว่ายไปถึงรังไข่มาแล้วนะ แต่กูไม่อยากเกิดเลยว่ายสวนกลับเข้ามา และกูก็เคยคุยกับรังไข่มาแล้ว รังไข่บอกว่าอย่าลืมใส่ถุง ตอนแรกเพื่อนสเปิร์มทั้งหลายก็เชื่อ แต่พอมันพูดเยอะไปทุกคนเริ่มรู้ว่าแม่งโม้เลยไม่มีใครเชื่อมันอีก และแล้ววันที่รอคอยก็มาถึง การสั่นไหวสุดรุนแรงได้เกิดขึ้น สเปิร์มทุกตัวพุ่งออกไปสุดแรงเกิด แต่ไอพีนอคกิโอตะโกนขึ้นมาเสียงดังว่า อย่าไปให้ถูกตัวหาที่เกาะ จุดหมายไม่ใช่รังไข่ มันคือการชักว่าว แต่ไม่มีใครเชื่อไอพีนอคกิโออีกแล้ว ทุกตัวพุ่งสุดแรงและได้ไหลไปตามท่อน้ำทิ้งในที่สุด ไอพีนอคกิโอยืนหัวเราะแล้วพูดว่า กูบอกแล้วไม่มีใครเชื่อกู